ค่ะทุกคนมาพบกับช่องฝ้าย Channel นะคะวันนี้ฝ้ายก็จะพามาดู 1 วันของฝ้ายนะคะ ทุกคนว่าฝ้ายทำอะไรบ้าง ก่อนไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ฝ้ายด้วยนะคะทุกคนค่ะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝ้ายนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะคะทุกคนค่ะทุกคนตอนนี้คือฝ้ายก็เริ่มเรียนแล้วนะทุกคนแต่ไม่ถ่ายไปเนาะเพิ่งเปิดคลิปไปเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยว เราก็จะมากินข้าวเช้ากันด้วยนะคะ ทุกคนเป็น ข้าวกับอะไรวะ ผัดคะน้านะทุกคนเนาะแต่เราเอาแต่หมูมา เราก็มาอยู่พอดีค่ะทุกคน
คนที่ไม่มีชื่อ นะคะก็อาจจะส่งแล้วนะ
เดี๋ยว เราให้ดูตัวก่อนแล้วเป็นยังไงนะคะทุกคนเนาะ โอ้ยเสียไปไหมนี่
พัชราภายกมือทำไมลูก พัชราภายกมือคืองานครบ2
อุ้ย
ชิ้นแล้วใช่ไหม
แป๊บเดียวนะทุกคน
ใช่ไหมพัชราภา
ครบแล้วค่ะครู
โอเค
นะคะทุกคนเนาะ
งั้นเดี๋ยว นะ
ประมาณนี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวครูจะเรียกเช็ค
นี่ทุกคน จะได้ยินเสียง
ถ้าใครครบแล้วอนุญาตให้พักผ่อนได้นะ
ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันตอน
แต่คนที่ไม่ครบห้ามออกไปพักผ่อนต้องทำงาน
กินข้าวเสร็จเลยนะคะทุกคน let's go
นะคะครูให้โอกาสเคลียร์งาน
ชมพู่กินกันนะทุกคนเนาะกินข้าวเสร็จก็มากินชมพู่กันนะทุกคน อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยนะคะทุกคนเป็นเสียงน้องเราที่เล่นเกมเนาะ
ไทเกอร์ขาดงานอะไร
ทุกคนไม่ต้องซี
ไทเกอร์
เรียสนะคะ
ได้ยินครูไหม
แล้วก็เป็นเสียงครูนะคะทุกคนนี่
ไทเกอร์
มันเน่าไหมนี่
ไทเกอร์เงียบ
มันปอกไงวะทุกคน
กัญญาลักษณ์งานหนูครบไหม
แต่ปอกไม่เป็นอีก แบบเดียวค่ะทุกคน
โอเคค่ะประกาศสิทธิ์ขาดอะไร
ทุกคน
รู้ครับ ขาดไว้ปิ้ง
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปปอกให้เสร็จก่อนนะคะทุกคนเนาะ
mind mapping ใช่หนูทำตอนนี้เลยนะลูก
เดี๋ยวทุกคนบอกว่าทำไมเหลือน้อยจังเหลือแค่4 ชิ้นคือเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วแต่เสียงน้องเรามันเข้าแล้วทุกคนเลยตัดออกเลยตัด ลบคลิปออกนะคะทุกคนเนาะเราจะมากินให้ดู1 ชิ้นพอ
สายพรเพิ่งเข้ามา
อร่อยมากทุกคน
สายพร เหลือ mind mapping ทำงานส่งครูด้วยในคาบนี้นะสายพร
เป็น1 ชิ้นแล้วกัน
โอเค mind mapping เรื่องการเขียนรายงานทำตอนนี้เลยนะลูกวันนี้ครูให้เคลียร์งาน
เหนื่อยแล้วค่ะ
ปริญญาออกไปไหนแล้วรีบออกยังเลยปริญญา เมื่อกี้เห็นมา
เดี๋ยวมาทุกคนเดี๋ยวเราขอรับกินให้หมดก่อนนะคะทุกคนเนาะ
แล้ว
ปอกส้มกินกันนะคะทุกคนเนาะ เราปอกเปลือกแล้วกันไม่หั่นดีกว่า หอมมาก ปอกแบบรวดเร็วนะฮะ คือเอาเละอันหนึ่ง กินได้จ้าต้องปอกแบบรวดเร็วนะคะทุกคนเนาะ รีบกินจะได้รีบไปทำงานค้างนะคะเนาะ คือมีงานค้างเยอะนะคะทุกคนเนาะ เป็นชิ้นๆแล้วกัน นี่ค่ะคนดู วันนี้กินทั้งวันนะวันนี้เขาจะมาโชว์คลิปกินเนาะไม่ได้1วันละมั้งไม่ใช่สิทุกคนเนาะ ส้มหรือมะนาวนี่เปรี้ยวมากทุกคน เปรี้ยวมากอะทุกคนเนาะ ก็ขออนุญาตไปกินให้หมดกันนะคะทุกคนเนาะ เริ่มเรียนวิชาที่2แล้วนะคะทุกคนแต่เรามากินนมกันละกัน วันนี้คือกินทั้งวันเนาะ วิชาที่2เรียนอะไรวะเดี๋ยวดูในตารางเรียนแป๊บนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวค่อยดูในตารางเรียนแป๊บ เรียน คณิตศาสตร์นะคะทุกคนอีก1 นาทีกินได้ทันนะฮะ รสช็อกโกแลตนะทุกคนอร่อยมาก ฉ่ำๆอร่อยอร่อย คน20พอดีเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะทุกคนเนาะ ครูมาพอดีเลยทุกคน
อันนี้อันใหญ่หรืออันเล็กเนี่ย ถ้าอันเล็กอ่ะกินราคามาก เซเว่น10 บาท
เรียนคณิตศาสตร์เนาะเดี๋ยวเราเอาวิชาคณิตศาสตร์ เฮ้ย ช่วยแล้วสวยแล้ว มาคณิตรีบส่งงาน สวยแล้ว ไม่เป็นไรนะเนาะเอานะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็ลงนิดนึงโอเคทุกคน แล้วก็ ลบอีกแล้วเพิ่งจัดไปคือลบอีกแล้ว เอาออกก่อนค่อยจัด แต่เป็นคนที่ขี้เกียจอะไรเนาะไม่ได้ขี้เกียจมากๆนะนี่ทุกคน เป็นคัตเตอร์จิ๋ว เดี๋ยวเราจะมา มันคมอยู่นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวฝ้ายจะมารีวิว นี่ทุกคน เดี๋ยวเจาะกล่องให้ดูเลย ให้ดูจากหน้าตัดต่อเลยนะ ว่าไม่ได้ตัดต่อนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงก่อนนะคะ
20 บาทอยู่ไหน นี่ทุกคน ขาดเลย อุ้ย มันยังมีเศษอยู่นิดนึง แล้วก็กินไปเลยนะคะทุกคนเนาะ อุ้ยเก่ง เฮ้ยสนิมขึ้นไหม เมื่อกี้เปิดมือนิดนึงไม่เป็นไร สนิมไม่ขึ้นอะไรอีกเก็บเถอะ หกวันนี้ เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน นี่ก็เป็นกระเป๋าตังค์ที่ไม่มีเงิน ไม่มีสักบาทเลย ไม่มีสักบาท ไม่มีสักบาทเลยทุกคน เอาดูช่องเหรียญเลย ช่องเหรียญก็ไม่มีสักบาท อะไรก่อน
ทำไมไม่มีงานส่ง
เนาะค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็ จะเริ่มเรียนกันก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวฝ้ายก็ขอเริ่มเรียนกันก่อนนะทุกคนเนาะครูเขาก็กำลังเริ่มสอนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เราเรียนเสร็จแล้วก็ ไปทำอย่างอื่นต่อนะคะทุกคนเนาะฮะ เราก็ได้เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะเราก็จะมาปอกแอปเปิลกินนะคะวันนี้คือกินผลไม้ทั้งวันนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาปอกเปลือกกันก่อนเลยนะคะทุกคนเนาะ ก็ใช้ตัวนี้ปอกเลยละกัน ปอกเข้าไปเดี๋ยว เนื้อมันก็แบบนี้ก็ขาวนะ มันก็ขาวของมันอยู่แล้วนี่เนาะจะทาแป้งให้มันเติมนิดนึงไม่ได้นะฮะ แล้วก็ปอกไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตไปปอกให้เสร็จก่อนเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันตอนปอกเสร็จเลยนะคะทุกคนเนาะ ว่าได้ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆกันเนาะ ลูกคือเล็กนิดนึงก็ประมาณกลางๆนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นกันเลยนะคะทุกคน หั่นแบบรวดเร็วนะคะ ซึ่งเหมือน ชิ้นอย่างนี้ค่ะทุกคน หวานหวานอร่อยดี แล้วก็หั่นต่อไปอะ ระวังมีดจะบาดมือนะคะไม่บาดหรอกเราแบบว่า ระดับ โปรแล้วเนาะทุกคน แล้วก็ หั่นชิ้นใหญ่ๆทุกคนไม่ต้องหั่นชิ้นเล็ก มันจะได้กรอบฟูนะคะทุกคนเนาะ แต่เรามากินให้ดูก่อนเลยเนาะ หวานมาก หวานมากค่ะทุกคน เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตไป ปอกลูกนี้ให้เสร็จก่อนนะคะทุกคน คนเดี๋ยวจะมากินให้ดูนะ หวาน หวานฟูหวานมาก เลิศ หวานฟินมากคน เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตไปกินให้หมดก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันตอน เรากินแอปเปิลหมดกันเลยนะคะทุกคนเราจะมาทำการบ้านด้วยกันเลยเนาะ แล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวมาทำการบ้านด้วยกันแล้วก็ กินให้หมดก่อนแล้วค่อยมาทำการบ้าน มาว่าแบบนี้ก็ไม่ได้นะทุกคนเนาะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาล้างจานกันเนาะ วันนี้พ็อปหนึ่งวันของเราก็มาล้างจานนะคะทุกคน ก็แบบนี้แหละนะแบบนี้แหละคนดูไม่ต้องสงสัยอะไรมากมายนะฮะ เราก็จะล้างไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ล้างแบบรวดเร็ว อันนี้ล้างไม่เสร็จนะคะทุกคนก็เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาต ไปล้างจานให้เสร็จก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันตอนล้างจานเสร็จเลยนะคะทุกคน let's go.
ทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านฝ้ายนะคะทุกคนคือ แดดดีอย่างนี้แหละ มันคือแสง เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็ ทำอะไรดี ออกมานอกบ้านแล้วทำอะไรดี มันไม่ค่อยมีอะไรทำอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ ดูนะ4 โมง 4 โมงแล้วค่ะทุกคนเนาะ ทำอะไรดีอ่ะ มันไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ ปั่นจักรยานไหมไม่เอาไม่เอา ปั่นจักรยานแล้วจะถือกล้องไง คิดดูก่อน โอม เอาไงดีวะทุกคน อุ้ย เจ็บ โอ้ทุกคนเดี๋ยว เราหันกล้องมาฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ นี่จ้า ล้มนะ โอเคอย่าล้มนะจ๊ะ ทุกคน สภาพการเดินของฉันคือไม่ได้เลยเนาะ เดี๋ยว เราก็จะไป เดินเล่นกันนะคะทุกคนเนาะ ดูสภาพเดินก่อนไม่ได้ แป๊บเดียวแดดก็มาแล้ว ต้องหันเข้ามาฝั่งเดิมอีกแล้วนะนี่ โอเคโอเคโอเค โอ้ขยับไปนี้อย่างกันเนาะ โอเคละ โอเคนะทุกคนเนาะโอเคเนาะโอเคแหละ ทำอะไรดีอะทุกคนมันไม่มีอะไรทำเลย ทุกคนเดี๋ยวเราส้มมากินดีกว่าเหลือส้มลูกหนึ่งพอดีเดี๋ยว ฝ้ายขออนุญาตบาส้มก่อนนะคะทุกคนไปด้วย let's go เอ้ามันไม่กดละเฮ้ย โอ้ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเราไปเอาส้มก่อนนะคะทุกคนเนาะ เราได้ส้มมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาปอกส้มกันก่อน ตอนนี้ก็4 โมงแล้ว เละแล้วหนึ่ง เละเหมือนตอนเช้าเลย <laughs> ก็อย่ารีบแกะสิ แล้วก็แกะต่อไปนะคะทุกคนเนาะ แกะแล้วใครเก็บอ่ะตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลัง นี่ทุกคน ส้มก็สีส้มนะมันก็สีส้มอยู่แล้วนี่ เปรี้ยว เปรี้ยวมากทุกคน มันเปรี้ยวอมหวานนะคุณ เดี๋ยวเราขอมากินให้หมดก่อนก็ได้กินเส้นเสร็จไปแล้วนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่น ช่วงเย็นกันนะคะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:14 นกันนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องเดินถอยหลังนะคะแสงมันจะได้ดูชัดภาพมันจะได้ดูชัดแล้วก็วิดีโอนะคะต้องถือเบาๆเมื่อนั้น กล้องมือถือมันจะสั่นนะคะทุกคน เดินไปไม่รู้จะชนอะไรไหมนี่ ทุกคน เดินต่อไปนะคะทุกคน แดดก็ รู้สึกแรงก็พักหน่อยละกันนะโอเค ชมบรรยากาศแบบพลางๆนะคะทุกคน เราก็เดินขั้นต่อไปเลยค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ไม่ใช่หน้าบ้านเรานะทุกคน น่าเซลฟี่ไหม จะถ่ายคลิปอยู่เซลฟี่ได้ไงล่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะทุกคน มันร้อน มันร้อน มันร้อนนะคะทุกคน น้องมองอะไรเนี่ย คนเห็นคนดูเห็นไหม น้องมองอะไรดิ น้องตัวดำๆมองอะไรดิ <laughs> ไม่รู้นะจ๊ะ เดินกลับบ้านต่อไปจ้ะ แดดก็ร้อนนะ นี่ทุกคนเดี๋ยว ไปดูบ่อปลาดีกว่า ว่าปลามันเจริญเติบโตดีไหม นะคะทุกคนนี่ โอเคทุกคนเห็นนะโอเคแค่นี้แหละ ให้ดูพังๆแค่นี้แหละนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปไหนดี จะอะไรล่ะเฮ้ยเนาะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันตอน5 โมงเลยนะคะทุกคนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามากินข้าวเย็นกันนะทุกคนเนี่ย เป็นข้าวกับเดี๋ยวให้ดู ผัดหมูไข่เจียวไข่ดาวแล้วก็ กะเพรานะคะทุกคน ตอนแรกกินไปแล้วแหละแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ลืม อร่อยอยู่นะ ดูไข่ดาว ไข่ดาวคือจึ้งมากคืออร่อยมากทุกคน อร่อยจริงทุกคนอย่าลืมไปตำ นี่จ้ะทุกคน คนจะไม่หิวกันใช่ไหมทุกคนนะ อร่อยมากคุณแม่ นี่จ้ะทุกคน ดู เขาตาเขาแบบโต นี่ค่ะทุกคน อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวไปเพิ่มข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะกันตอนกินข้าวเสร็จเลยนะคะทุกคนค่ะก็ได้กินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกินข้าวเย็นเสร็จแล้วก็จะมากินนมช็อกโกแลตนะคะทุกคน คือเย็นๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมาเจาะกินนะคะทุกคนเนาะ ยิ้ว นี่ค่ะทุกคน กินเย็นๆคืออร่อยมากทุกคน เดี๋ยวเรามาตัดเล็บกันเนาะ เล็บคือยาวมาก อยากให้ทุกคนสังเกตว่าคือยาวมาก ยาวจริงนะคะแล้วก็น่าจะสกปรกด้วยเนาะแล้วก็จะมาตัดกันนะคะทุกคนเนาะ ปึ๊บ โอเค ตัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:43 น.นะคะทุกคน เดี๋ยวเราตัดเสร็จก็จะไปอาบน้ำแล้วเนาะ ตัดแบบรวดเร็วเลยค่ะทุกคน เสียงคือโอเคเลย แต่การบ้าน คือขี้เกียจทำนะทุกคน แต่ก็ต้องทำนะ ไม่มีคะแนนยังไม่มีคะแนนนะคะทุกคน ไม่มีคะแนนคือก็ซ้ำชั้นไงเนาะทุกคนคือ ไม่รู้อ่ะทุกคน แต่ก็เดี๋ยว มาเจอกันตอนอาบน้ำเลยนะคะทุกคน ค่ะเราจะไปอาบน้ำกันแล้วนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวโอเคเลย เดี๋ยวไปอาบน้ำกันทุกคนไปอาบน้ำแปรงฟันกันนะคะทุกคนค่ะ let's go ฟันกันนะ ส่วนตอนคืน แล้วก็จะมาเตรียมชุดนอนกันนะคะว่าเราแปรงฟันเสร็จแล้วเหลือสระผมแล้วก็ถูสบู่นิดหน่อยนะคะทุกคนเนาะ แล้วก็เอาเป็น นี่ค่ะทุกคนครบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จเลยนะคะทุกคนค่ะ let's go ฝ้ายก็ได้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็ จะมาเป่าผมด้วยไดร์กันนะคะทุกคนนี่ อันนี้เอาไว้แต่มันสีขาวนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเป่าผมกันเลยนะคะทุกคน ค่ะตอนนี้คือก็ปรับผมอะไรเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มนอนแล้วก็จะมาปิดคลิปกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็ก่อน จบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งฝ้ายค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน